AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ พบกับผมทันครับ
อันยงค่ะ
ครับผมวันนี้เราเปิดประเด็นกันด้วยเรื่องที่ เรียกว่าถ้าใครไม่ตามนี้อาจจะรู้สึกโฟโมได้เลยนะครับ คือเรื่อง AI นี่แหละครับ
ค่ะกำลังมาแรงจริงๆ
ใช่ครับ โดยเฉพาะคำว่า AI agent ที่เราเริ่มได้ยินกันหนาหูขึ้น แล้วก็เห็นการใช้งานจริงจังขึ้นตั้งแต่ปี 2025 นี้เป็นต้นมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าไอ้เจ้า AI agent เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันถูกเอาไปใช้ในโลกโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะที่เกาหลีใต้ที่เขาขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วบ้าง
ค่ะสำหรับ AI Agent นะคะ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่แชทบอทแบบเดิมๆ ที่เรารู้จักกันนะคะ ที่แบบรอเราถามแล้วค่อยตอบ
อ๋อครับ
แต่มันเป็น AI ที่ทำงานเชิงรุกได้เองเลยค่ะ เป็น proactive AI คือมันคิดเองทำเองได้เลยนะ
โอ้ทำงานเองได้เลย
ใช่ค่ะ สามารถวางแผนเอง จัดลำดับความสำคัญของงาน วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ลงมือทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ให้แบบอัตโนมัติเลย เหมือนกับว่าเรามีผู้ช่วยส่วนตัวจริง ๆ เลยค่ะ ที่คิดล่วงหน้าให้เราตลอด
อืม
เช่นแบบสรุปอีเมลสำคัญสำคัญที่เข้ามาตอนเราหลับไปแล้ว หรือว่าช่วยจัดตารางงานให้ หรือแม้แต่แนะนำเมนูอาหารเย็นให้ โดยดูจากราคาวัตถุดิบในซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเราตอนนั้นเลย อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โห ล้ำมากเลยครับ คือเหมือนมีผู้ช่วยคิดให้เอง เริ่มงานให้เองเลย ไม่ต้องรอเราสั่งก่อน พอพูดถึงเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ย ข้อมูลมันโอ้โห มหาศาลจริง ๆ
ใช่ค่ะ
อย่างที่ไวไซเคอร์บอกว่ามีข้อความเกิดใหม่ๆ เนี่ย วันละกว่า 20 ล้านข้อความ แค่ตามอ่านฟีดตัวเองบางทียังไม่ทันเลยครับ นี่ 20 ล้าน
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับทำให้แบรนด์ต่างๆ เนี่ยจำเป็นมาก ๆ ที่ต้องมีเครื่องมือมาช่วยติดตาม ช่วยทำความเข้าใจข้อมูลพวกนี้แบบเรียลไทม์เลย เพราะเดี๋ยวนี้แค่โพสต์เดียว ดราม่าเดียว ก็อาจจะเปลี่ยนสถานการณ์แบรนด์ไปเลยก็ได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ AI ก็เลยเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ตรงนี้เลยค่ะ เพราะมันวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลพวกนี้ได้เร็วมาก แล้วก็หา insight ที่มันซับซ้อนได้ด้วย
ครับ
อารมณ์ของผู้คนที่มีต่อแบรนด์สินค้าหรือแคมเปญต่าง ๆ เนี่ย AI ก็ช่วยได้เยอะ ช่วยให้นักการตลาดเข้าใจภาพรวม แล้วก็มองเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะหลุดสายตาไปได้ง่าย ๆ ค่ะ
ก็น่าสนใจนะครับ แต่ การวิเคราะห์พวกนี้โดยเฉพาะกับภาษาไทยเราเนี่ย มันก็ยังมีความท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อย่างเรื่องการตัดคำเนี่ย ถ้าตัดผิดนิดเดียว ความหมายก็อาจจะเพี้ยนไปเลย หรือการเข้าใจบริบททางวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่ง AI ก็คงต้องเรียนรู้อีกเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ เรื่องภาษาเรื่องบริบทนี่เป็นความท้าทายสำคัญเลยค่ะ แต่ถ้าเราลองหันไปดูที่เกาหลีใต้นะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่แบบเทคโนโลยีก้าวหน้ามากๆ แล้วก็การแข่งขันสูงปรี๊ดเลยเนี่ย
ครับ
มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือบริษัท Featuring
Featuring
ค่ะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูล SNS หรือ Social Network Service โดยเฉพาะเลยนะคะ โดยเฉพาะในวงการการตลาดอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงมาก มีลูกค้ารายใหญ่ ๆ อย่าง CJ CheilJedang Kakao Shinsegae ใช้บริการเขาอยู่ค่ะ
โห ลูกค้าระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย น่าสนใจมากครับ แล้วทาง Featuring เนี่ยเขาใช้ AI สร้างความแตกต่างยังไงครับ ในตลาดอินฟลูเอนเซอร์ที่การแข่งขันมันสูงขนาดนั้น
หัวใจสำคัญของเขาเลยนะคะ คือ Data Engine ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง ชื่อว่า Featuring AI ค่ะ
Featuring AI
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันวิเคราะห์ข้อมูลอินฟลูเอนเซอร์มากกว่า 16 ล้านช่องทางเลยนะคะ แล้วก็วิเคราะห์คอนเทนต์โซเชียลมีเดียอีกกว่า 300 ล้านชิ้นแบบ real time เลย
โห 300 ล้านชิ้น เยอะมาก
ค่ะ เยอะมากทั้งข้อความรูปภาพหรือแม้แต่น้ำเสียงในวิดีโอคือวิเคราะห์หมด เพื่อให้เข้าใจอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นจริง ๆ แบบลึกซึ้งเลยค่ะ
อือหือ ละเอียดมาก แล้วเขาแปลงข้อมูลมหาศาลขนาดนี้ให้แบรนด์เอาไปใช้ได้จริงยังไงครับ มีอะไรที่มันมากกว่าแค่การหาอินฟลูเอนเซอร์ตามหมวดหมู่เฉยๆไหมครับ
มีค่ะ คือมันไม่ใช่แค่แบ่งตามหมวดหมู่แบบเดิมๆ อย่าง beauty ท่องเที่ยว อาหารอะไรแบบนั้นแล้วนะคะ
ครับ
แต่แบรนด์เนี่ยสามารถใส่ความต้องการเป็นภาษาพูดธรรมดาธรรมดา หรือ natural language เข้าไปได้เลย เช่นแบบอยากได้อินฟลูเอนเซอร์ที่ดูอบอุ่นหน่อยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับครอบครัว แล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะ อะไรแบบนี้
อ๋อ คือบอกเป็น feeling ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้ว AI จะไปวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเลย ทั้งลักษณะคอนเทนต์ สไตล์การพูดคุย กลุ่มผู้ติดตามจริง ๆ ของเขา แล้วก็แนะนำคนที่เหมาะสมที่สุดมาให้ ซึ่งอันนี้มันเป็นการเปลี่ยนจากการเลือกตามข้อมูลพื้นฐาน มาเป็นการจับคู่ตามจิตวิทยาหรือพฤติกรรมกันเลยทีเดียว
น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ มันอาจจะช่วยให้เจออินฟลูเอนเซอร์ที่แบบเหมาะมากๆ แต่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้ แล้วมันก็ยังช่วยกรองบัญชีปลอมได้ด้วยนะคะ แถมยังคอยจับการเปลี่ยนแปลงของอินฟลูเอนเซอร์ได้อีก เช่นสมมติอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงาม พอเขาแต่งงานมีลูก เขาเริ่มเปลี่ยนไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับครอบครัวมากขึ้น AI ก็จะอัปเดตโปรไฟล์ให้ทันทีเลยค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ มันเหมือนยกระดับจากการหาคนตามประเภทไปสู่การหาคนที่ใช่จริง ๆ ด้วยข้อมูลที่ลึกกว่าเดิมมากๆ และแนวโน้มต่อไปของ Featuring ล่ะครับ เขาจะทำอะไรต่อ
ล่าสุดเลยนะคะ เขากำลังจะเปิดตัว AI Agent สำหรับการตลาดอินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะเลยค่ะ ภายในปีนี้
มาแล้ว AI Agent
ใช่ค่ะ ตัว agent อันเนี้ยจะก้าวไปอีกขั้นเลย คือจะเข้ามาช่วยจัดการกระบวนการต่างๆ เกือบทั้งหมดเลย ตั้งแต่ช่วยเลือกอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะสม ช่วยวางแผนแคมเปญ จัดการเรื่องสัญญา ติดตามผล แล้วก็วัดประสิทธิภาพของแคมเปญด้วย
โอ้โห
เรียกได้ว่าแทบจะเป็นผู้จัดการแคมเปญอินฟลูเอนเซอร์แบบอัตโนมัติเลยค่ะ
ฟังดูแล้วศักยภาพของ AI Agent ในงานด้านโซเชียลมีเดียการตลาดนี่ มันมีมหาศาลจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ช่วยคิดไอเดียคอนเทนต์ อย่างทำโพลสนุกๆ หรือช่วยเขียนแคปชั่น ช่วยตรวจทานความถูกต้อง หรือแม้แต่สแกนหาประเด็นที่อาจจะอ่อนไหวที่อาจจะก่อดราม่าได้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
คือช่วยได้ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยในการสื่อสารเลย
ศักยภาพมีมากจริง ๆ ค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็มีความท้าทายรออยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไงบ้างครับ
ก็ทั้งเรื่องการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาด AI เอง เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ แล้วก็การปรับ AI ให้เข้าใจบริบททางวัฒนธรรมที่มันซับซ้อนในแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่
อืม จริงครับ
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ AI ก็ยังไม่สามารถทดแทนเรื่องความสัมพันธ์ ความเข้าใจ หรือที่เรียกว่าเคมี ระหว่างมนุษย์ได้ทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะในงานอย่างการตลาดอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่ความน่าเชื่อถือความผูกพันมันเป็นหัวใจหลักเลย แล้วก็แน่นอนเรื่องความแม่นยำของ AI ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ
ครับผมสรุปได้ว่า AI Agent เนี่ยกำลังจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะเข้ามาช่วยยกระดับเปลี่ยนโฉมการทำงานบนโซเชียลมีเดียแล้วก็การตลาดดิจิทัลอย่างแน่นอนเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกรณีของ Featuring ในเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของการนำ AI มาใช้สร้างความได้เปรียบอย่างจริงจัง แต่ถึง AI จะเก่งแค่ไหนนะครับ หัวใจสำคัญก็ยังอยู่ที่การผสมผสานความสามารถของ AI เข้ากับความเข้าใจในตัวมนุษย์ และก็กลยุทธ์ที่เราวางไว้อย่างชาญฉลาด
ใช่เลยค่ะ มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะ ในเมื่อ AI agent มันเก่งขึ้นทุกวันทุกวันเลย ทั้งวิเคราะห์ข้อมูลก็ได้สร้างสรรค์คอนเทนต์ก็ดี แล้วเส้นแบ่งระหว่างความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์กับ AI ในโลกการสื่อสารออนไลน์เนี่ยค่ะ มันจะค่อยๆเลือนลางไป หรือว่าจะเปลี่ยนรูปไปเป็นแบบไหนในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
โอ้โห น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ สำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรามาเจาะลึกกันก็เรียกว่าเข้มข้นครบถ้วนเลยทีเดียวครับ ติดตามการพูดคุยเจาะลึกในหัวข้ออื่น ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ
ขอบคุณค่ะ
AI Podcast Worldwide.